สวัสดีจ้า วันนี้ก็สิมาอบไก่อีกแล้วนะคะเอาสวัสดีครับบ่
สวัสดีครับ
<laughs> เอามันสิฮ้อนฮ้อนนี่ฮ้อนฮ้อน มันฮ้อนลูกฮ้อน นะคะ กะคือเก่าล่ะค่ะไก่อบพริกแกงนะคะอันนี้ ออโซนะคะมีกระดูกหมูพร้อมนะคะ <laughs> มักใส่กัน ใส่เนยไปนิดนึงนะคะให้ กระทะเฮามันนิดนึง แล้วก็สิเอาไก่มาล้วนใส่กระทะก่อนนะคะ พอล้วนจักน้อยนะคะสิเอาไปอบนะคะอบในเตาเอาไปย่างใช้เตาอบนะคะ ก็เฮ็ดคือเก่าล่ะค่ะนี่ตามสไตล์แอนนี่แหละนะคะ จ้าเดี๋ยวขออนุญาตล้วนไก่ก่อนนะคะเราก็แอนสิเอาเข้าเตาอบนะคะ เดี๋ยวแอนสิมาคั่ว พริกหอมกระเทียมนะคะแล้วก็มะเขือเลนนะคะไว้จะตำแจ่วนะคะกินกับข้าวเหนียว แอนหั่นนะคะ มันสิได้ตำง่ายๆ เอามาตำแจ่วกันจ้ะเอามาพริกมาลงนะคะ มาพริกหอมกระเทียมนะคะที่ขั่วไว้เอามาลง เห็นไหมจ้ามันเนียนตั้งกล้องสูงเลยนะคะ ปึ๊บ มะเขือเลนอย่าเพิ่งใส่นะคะมันจะ ตำยาก ใส่หมักพริกกระเทียมหอมไปก่อนนะจ๊ะเนาะ หนูค่ะบักแลนไปแลนมาได้ลูกหลายอัน แล้วก็ตำจ้ะแบบนี้เห็นไหมจ้ะอุ้ย สงสัยเกิด รถบอค่ะนะคะรถไปหับคนป่วยนะคะ ตำจ้ะ มันก็สิบ่เฮ็ดเผ็ดคักดอกจ้ามื้อนี้ เกลือเลนเฮามาใส่จ้ะ เกลือเลน เดี๋ยวแอนสิเอาปลาแดกมาลงนะคะ ใส่ปลาแดกตอนนะคะมื้อนี้แต่ว่าแอนหมก ปลาแดกค่ะแอนหมกนะคะแอนหมก หมกให้มันสุกกินสุกนะจ๊ะเนาะ กินดิบหลายมันก็บ่ดีดอก นะคะกินมันหอมนะคะหอมหวนชวนใจไปทั้งบ้านนะคะแอนก็เลยคิดว่ามันสุกแล้วนะคะ นี่นะคะเป็นจังซี่นะ แอนหมก ใส่เตาอบนะคะ กินสุดยอดเลยค่ะ แต่ผู้ใดมากินดิบก็กินดิบไปนะคะ มันก็ อยากกินสุกจ้ะนะคะกินสุกเข้ากับสบายใจ อุ้ยหอมค่ะ ไม่ยังลูก ก้างลายเป็นตะไนนะปลาแดกอันนี้ เป็นสิใส่น้ำมะขามเปียก ข้าวเหนียวก็สิสุกไก่ก็สิสุกแล้วจ้ามื้อนี้ก็กินไก่ กินหมู ย่างนะคะ มันสิบ่ตำข้างนะแอนพอแล้วนะ มันเละแล้วเขาก็มา เดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยจ้ะ เสียดาย <laughs> ขวดคักๆเราจะเสียดาย แซ่บคัก แซ่บคักอยู่จ้ะ
I want to
No, you cannot. This is spicy.
I like spicy things.
Not this one.
Oh, okay. What is it?
สิว่าเหม็นเหรอ <laughs> บักหลามากินเจียวนะ โอ้ยอย่าเอาข้าวเหนียว ตุย แซ่บคัก คุณนะ พ่อบ้านแอนซ่อม ห้องน้ำ สุดยอดเลยจ้ะความหอมนะคะ อยากให้กินออกผ่านกล้องไปเด้พุ่นนะหอมคัก หอมบ่ฮะพี่ หอมบ่ smell good บ่ <laughs> พ่อบ้านหอมปลาแดก พ่อบ้านบอก smell good ว่าซั่นมันหอมอีหลีเด้จ้ะแต่ว่าถ้าต้มแอนบ่รู้ว่าย่ามต้มเป็นหยังมันคือจังกินมันคือจังแบบไปรบกวนชาวบ้านค่ะแค่แบบจังซี่มันซะมาหอมแถม สุดยอดจ้ะ เดี๋ยวข้าวเหนียวสุกไก่สุกไปกินนำกันเนาะจ้ะเนาะ แซ่บคัก แต่ว่ากลางหลายเป็นตะไน หมูกับไก่เฮาก็สุกนะคะเดี๋ยวแอนสิจัดใส่จานแล้วเฮาไปกินข้าวนำกันจ้า หิวข้าวบ่ลูก Hungry หิวข้าวบ่โอเว่น
Yep. So we're having chicken and like, what is it?
Pork.
Pork? Yummy.
Yep. สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นกันบ่เห็นกันครบบ่ เอาอย่างโอเว่นเอา ครับดี Chicken.
Thank you.
Try pork.
Okay. First, I want to get my hands on chicken.
มาได้อจ้ากินข้าวอาหารโปรด ของแอนมี เจียวบอง กับบ่บองว่ามันเจียวบองดอกเจียวธรรมดาเนี่ย Very hot.
Really hot?
Yeah, king.
Did I buy?
Chicken's hot. Not spicy, but
No, I mean
I know that is hot.
หมูสับ อ๋อแล้วดีมักจังเสีย
Okay.
พอบ้านเพิ่นมักอ่อนๆ
I'm gonna make my sushi.
แซ่บบ่
Are we live today?
No.
Is this live?
No.
No.
Very good.
เดี๋ยวพกโอเค หมูแซ่บๆ
Whoa.
ยังเจออีกสิ Very hot. ย่านเจริญอาหารอยู่มื้อนี้เดี๋ยวแซ่บๆนี่ไหม เนาะ แซ่บครับ หมูสับไปเลย พกไปเลยเกิด กิน เอา บักหลาบัก Sun just come out all day no sun.
Mm-hmm. I know. No sun for 2 days.
Mmm, pork's good.
ถ้าเป็นบ้านเฮาตากผ้าบ่แห้งนี่บ่มีแดดเบิดมื้อ มันก็ออก แต่ว่าสิ จักหน่อยก็ได้เวลานอนแล้วเนาะพูดถึง จะบ่เอาเว้นหมู
Mm.
ก็
Yep. Mm.
จ้ะ เจริญอาหารนะครับมื้อนี้ ขิง ขิงเผ็ดเผ็ด ปุ๊บ Tomorrow mommy work. I work late. มื้ออื่นเขากลับไป ไม่ได้กินข้าวกับครอบครัว
What do you want for dinner tomorrow?
Mm. What kind of drink is that?
Power drink.
My handsome boy.
แลหมด
Hmm?
แทนแลหมดปักหลายอันเห็นบ่น้องเพิ่นอยากให้โอเว่นนั่งนี่นั่งโอนี่โอเว่นสิติดที่ตกขอบนั่นไหม
Ow. Buggy.
ให้นั่งกลางเห็นบ่จ๊ะ
So it was exciting at school today? Bugs. That's my feet.
Nothing.
เอาคือจะวางเสร็จ
Why?
All you did was really just writing.
No? Writing, writing? Not printing?
Well, yeah.
That's okay. This is old or young?
I don't know, you bought
Hmm?
own.
Oh.
Yeah. ขิงเผา
It's good, but it's hot.
แซ่บปะ
Mm-hmm.
แซ่บปะ
Good. Have my water bottle, please.
ไออาหารยอดฮิตนะเนี่ย This is a popular dinner for my family,
Mm.
right?
Yep. It's easy.
ข้าวเหนียว
For my wife.
จริงเผ็ดครับเพื่อนสปิดฟ้าของเขาไม่กันกินไม่หยุดแซ่บ แซ่บปะเออกินสิ้นกันนะ
You already said that.
<laughs>
Still, it's good.
This year we not really see a lot the motorbike on the car show.
Yeah, right. But weather wasn't there.
Not a lot. Not a lot car this year.
It was actually more cars than last year on Friday. It was longer.
Yeah.
Yeah, on Friday it was longer. Well, that's what I heard anyways from that lady. Ow.
พอแล้วข้าวเหนียว กินผัก <laughs>
Mine only has one seed.
ก็อยากซับอีก เอาปลาแดกไปหมก ปลาแดกไปหมกได้จ้ะ แล้วก็มาตำแจ่วหรือสิตำแล้วเอาไปเอ้อก็ได้เนาะ
Sweaty Cup, and please subscribe for my mom's channel, Ann Hancock. Thank you. And my dad's a plunger, bye-bye.
My dad's a plunger? Plumber.
Well, I'm plumber, I don't know.
<laughs> My boy just called me a plunger. Sawadee crap, captain crap.
สวัสดีครับขอบคุณครับ
Mm.
ไป
Thank you for dinner.
You're welcome.
Very nice.
ไปซ่อมเป็นซ่อมโถส้วม
Our favorite meal. Right?
Mine's the curry with the noodles and halibut.
โอ้
That's my favorite.
Favor everything, mommy. Mommy can eat everything. No problem
In one day.
at all.
Like garbage can. Not picky at all.
<laughs> Mommy, stop.
<laughs> Step one foot. Ah. <laughs> Oh, way to go.
เอาล่ะ
Didn't even hit any teeth. <laughs>
เอาล่ะโทษเบ้าอะไร
You could hear it hit the bottom.
อ้าวสิเบ้าสิสวัสดี Stop! Don't tell them.
We have a living carburetor.
เอาละโทษ Stop.
Only have to give her a little bit of water and
Happy, stop it. That's very nice. Not nice. Go clean your toilet over there. Let's go.
Bye.
ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอให้สุภูสุขคนมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงหรอกกะ มีเงินมีงานทำจ้าสู้ๆนะคะมื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นแม่นแน่นอนจ้าบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทายกันในช่อง Ann Hancock นะคะ ขอบคุณจ้ามันมีหอมแก้มนะ บักครับ มาสวัสดีนะลูกไว้ ไปอยู่ไก่แท้บัก one cookie, one cookie, come on, come have cookie. ทำสวัสดีครับนะไว้เอาสวัสดีครับ บักสวัสดีครับ เอา
Sit down. Sit, sit.
เฮ้ย
Sit, sit. No. Hey, hey, hey.
กะสิบ่สิดดอกอาย
No, no.
หยอกกันได้ปะเนี่ยเอา
I just get off here.
หยอกกันแล้วบัดนี้
Hey,
หยอกกัน
Bugs, sit,
คือคนนี่เด้น้องก็ได้
Come here. Bugs, come here.
สวัสดีครับนะไว้
Bugs, come here. Come. Bugs, I want to show you something. Look, bite my hand. Look, Bugs, one goes here, one goes here.
เอามันมีบายบายแล้วล่ะสันว่าสวัสดี อาสาล้างถ้วยนะคะบ่ได้ใส่นะคะเพิ่นล้างเด็กล้างล้างแก้วก่อนสันดอกเอาบักมันมีสิเอาไก่ใส่อันกล้องไว้แม่ลูกกินมาลุ่มเป็นหยังคะเป็นหยังคะบักเอาปลาเฮ็ดอีหยังปลาบักเฮ็ดอีหยังเป็นอาหารเช้ามื้ออื่น
Do you have any garbage to throw out?
What?
Yeah, there. Just in minute, maybe you put the foil in the garbage.
Our new pump for our bikes. Because I got sick and tired of using it. Look at that. Even you guys can do this.
นี่จ้ะเหลือตังวันหลายนะคะเนี่ยคุณนะได้กินอีกมื้อรุ่น You guys can have this tomorrow night. Just have with veggie, right?
Okay.
Just heat in microwave and eat with veggie only.
See? Have pump and dial on it.
Wow.
And you stand on it. Still that other.
Now, Mom, what's this?
Just put in there, mommy will clean. Just the cloth for no sticky rice.
I'll put this to the side.
This is going in the garbage.
Okay.
Okay, so.
Sorry. เอามีสิเอาผักใส่กล่องไว้เดี๋ยวปลาแดกใส่
Oh, Takumi's invite is in the car, isn't it?
เอา you not give to him?
You see, did you see him tomorrow?
มันมีสีฮ้อน
Okay.
ผัก
Got the garbage out of the room.
เก็บผักจ้ะห่อใส่เปรตเปิดผ้าแล้วก็ใส่ถุงอันนี้ก็สิถุงไว้ที่กัน พ่อบ้านเก็บขยะค่ะ
That's it? And this one?
<laughs> Yes. <laughs> คนละไม้คนละมือค่ะ คนละมือคนละไม้ ล่าง
Yay.
ผัก แจ่วปลาแดกสิใส่กล่องไว้ก็ได้นะคะ สีห่อใส่จังสีก็ได้คุ้มพลาสติกนะคะ ก็ได้นะคะถนอมอาหารแล้วก็ใส่ในตู้เย็น กินกับบ่ออกนะคะ เอาก็สิให้น้ำแดดดีได้ป่ะนี่ บักลา เดี๋ยวเอาเข้าในตู้เย็นนะคะ ลูกเอ็นล่างถ้วย เอายังเหลืออยู่ได้โอเว่น นะเหลืออยู่ได้เนี่ย
Okay. Shoot.
บากเดี๋ยวได้ดีกับ มากตัวลูก
Can I have a cloth, please? Right there. Thank you.
Beautiful.
There we go. Now I can start cleaning.
ปิดก็ได้มันมีเสี่ยวพลาสติกมาคุ้มกัน ปิดปลงมันนู่นเลยเสี่ยวพลาสติกมาคุ้ม
Oh crap.
เอา
Got on the ground.
มีสิได้
Got it a bit on the ground.
It's okay. มี can clean อ่ะตรงเนี้ยสิได้บ่กินสิได้บ่ออก